นอกจากการประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญผ่านทาง เวทีนี้ของอาจารย์วิษณุแล้วนะครับไปพูดคุยกับนักการเมืองการพูดคุยกับภาคประชาชนมีเครือข่ายที่ชื่อว่าวิทยากรอาสาสมัครเผยแพร่ประชาธิปไตยลงไปทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับหมู่บ้านแบ่งเป็นครูกก็คือกไก่นี่แหละครับกขคไล่เรียงตัวอักษรกันออกไป
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปขยายความเรื่องนี้ให้เห็นภาพชัดเจนกับคุณณัฐิกาโลวีระครับ
การฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการครูกอที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานครในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการลงพื้นที่เผยแพร่เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญต่อประชาชนก่อนถึงวันออกเสียงประชามติวันที่ 7 สิงหาคม ครูกอหรือวิทยากรอาสาสมัครเผยแพร่ประชาธิปไตยระดับจังหวัดเป็นจุดเริ่มต้นเครือข่ายที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ชี้แจงเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญ โดยครูกอมีอยู่จังหวัดละ 5 คนและต้องมีคุณสมบัติต่างๆเช่นเป็นคนดีไม่มีประวัติด่างพร้อยมีความเป็นกลางทางการเมืองมีทักษะทางการพูด จากนั้นมาร่วมฝึกอบรมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤษภาคม หลังจากนั้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 31 พฤษภาคมครูกอจะนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับวิทยากรระดับอำเภอสภาองค์กรชุมชนหรือที่เรียกว่าครูขอ ต่อจากนั้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 25 มิถุนายนจะเป็นการอบรมวิทยากรระดับหมู่บ้านหรือครูคอหมู่บ้านละ 4 คนโดยการเผยแพร่เนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญระดับหมู่บ้านจะใช้วิธีการเดินเคาะประตูบ้านตามครัวเรือนต่างๆสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครกรท.ขอความร่วมมือจากปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอความร่วมมือจากตัวแทนกรรมการชุมชนกทม.ที่จดทะเบียนมาช่วยเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญด้วย นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรท.กล่าวว่าฝากอนาคตประเทศไว้กับครูกครูขอและครูคอเพราะเป็นหนทางเดียวในการเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญสู่ประชาชน หวังให้เครือข่ายครูเหล่านี้เผยแพร่เนื้อหาได้กว้างไกลเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจลงประชามติด้วยพื้นฐานข้อมูลและไม่ถูกชักจูงในทางที่ผิด
แล้วก็ถ้าเราบอกไปได้กว้างไกลเท่าไหร่ การตัดสินใจของประชาชนก็จะอยู่บนพื้นฐาน ของความคิดของเขาเอง โดยจะไม่ถูกใครไป จูงใจให้มองเห็นไปในทางที่ผิดได้
ประธานกรท.ยังบอกอีกว่าในขั้นตอนการเผยแพร่เนื้อหาและทำความเข้าใจนี้จะต้องติดตามดูว่าเนื้อหาที่ถ่ายทอดลงไปถึงระดับหมู่บ้านเป็นอย่างไร แต่ก็เชื่อมั่นในครูกอที่เป็นข้าราชการระดับสูงมีความรู้ความเข้าใจจะเผยแพร่เนื้อหาได้ดี นอกจากนี้กรท.จะจัดทำคู่มือแจกเกี่ยวกับคำถามคำตอบที่จำเป็นรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ฮอตไลน์สายด่วนถึงกรท.ให้วิทยากรกระบวนการสามารถยกหูสอบถามกรท.ได้โดยตรงเมื่อพบคำถามจากประชาชนที่ตอบยากหรือไม่สามารถอธิบายได้ แน่นอนว่าคำถามที่อ่อนไหวที่สุดคือร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นการสืบทอดอำนาจของคสช.หรือไม่และรูปแบบการเลือกตั้งเป็นการล็อกตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่เอาไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า ประเด็นเหล่านี้มีการปิดห้องเตรียมคำตอบกันอย่างเคร่งเครียดและน่าติดตามว่าเมื่อวิทยากรกระบวนการทั้ง3ระดับนำสารจากกรท.ส่งถึงหมู่บ้าน ประชาชนทั่วประเทศจะมีปฏิกิริยาตอบกลับอย่างไร พีรพงศ์บุตรราชถ่ายภาพณัฐิกาโลวีระทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาว26รายงาน